สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ชมบรรยากาศทงไฮทงหน้าเฮ้าพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดนี่ครับ ตอนนี้พระเยซูกำลังยายเบ็ดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาพระเยซูกันครับ นี่ครับ
ใส่เบ็ดครับ
ตอนนี้เฮาสิหมายไว้ก่อนเด้อเนาะ ขุดกุ้ง หนึ่งมา ตั้งเด้ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีครับยายสุก
สวัสดีครับ
มื้อนี้ มื้อนี้พายายสุกมายามเบ็ดพี่น้อง
ครับใส่ไว้จ้ะ
ผมกับยายสุกมาใส่ไว้ยามแลงนำกันเด้อเนาะ
ห้าโมงหกโมงครับ
อืมแต่บ่ได้มาถ่ายเบิ่งดอกตอนมาใส่เพราะว่า ผมลืมเอากล้องมานำ เฮาเลยกลับไปเอาสมบัติเฮามาก่อน ข้าวก็ทันได้กินอยู่พี่น้อง กะว่าถ้าบ่ได้ปลานี่ก็คือสิได้กินข้าวกับแจ่ว นี่พี่น้อง เอาพ่อใหญ่สุก เอาพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง
ครับจังมาลุ้นรอยกันนะพี่น้อง
ไป เบิ่งเบ็ดไปลุ้นนำกันพี่น้อง
ครับสิได้บ่ได้
ครับผม
นี่แหละครับเป้าหมาย โอ้
โอเคครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิได้บ่ได้ ใส่เบ็ดอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบหลังนี่พี่น้อง ร้อยยี่สิบหลัง โอ้ ช่วงนี้น้ำมันแห้ง เนาะยายสุกมันเลยได้ใส่แบบมาราธอนเลยพี่น้อง เดินสายยาวเลย
มาลุ้นนำกันได้พี่น้องสิได้บ่ได้
อืม เดี๋ยวเฮายามฟังนี้ก่อน
มันมีน้ำบกน้ำขึ้น
เนี่ยครับพี่น้องบรรยากาศยามคืน บ้านนอกเฮา ก็สิอึมครึมไปเลย
ไอ้ละกุเบียร์เฮา
นั่นเด้
ไปไสก่อนตั้งผุนก่อน
นี่ ไปนี่ก่อนเลย มาใส่เบ็ดนำทงหน้ากับ อยู่ทงหน้ากับอยู่ห้วยนำกันเด้อพี่น้อง ใส่ สลับกัน น้ำก็แห้ง น้ำก็ ไหลออกเรื่อยพี่น้องช่วงนี้ หลอนโอ้ยไอ้นั่น นี่ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วนี่ <laughs> แต่มัน มันปลาคอหน่อยว่ากินไหม
มันร้อยกินหวกก่อน
เงี้ย
หวกตัวละบาทนะพี่น้อง
โอ้แห้งแห้งหัว
ครับขีดละยี่สิบบาทครับขึ้นบางรถมันตัวจังบาท
โมเมนต์ถึกถึกหัวเจ้านี่พี่น้อง หัวราคาแพงๆทั้งนั้นเลย อืมพี่น้อง ติดแล้วมันบ่ใหญ่สุก ปลายังล่ะ ปลายัง
ปลาคอใหญ่ว่ะ
โอ้ย เอา ซ้ำนี่ก็ได้ปิ้งพี่น้องเอาได้ปิ้งอยู่ อืม
เนาะ
นี่ครับ
อืม
นี่ เอา อย่างน้อยๆเฮาบ่ได้กินข้าวกับแจ่วปลาแดกบอง อย่างเดียว เอา จากจากเล็กๆไปหาตัวใหญ่ก็ได้คือกันนั่นละวะ
เนาะ
อ่าครับ นะนับหนึ่งอยู่พี่น้อง <laughs> นับหนึ่งพี่น้อง จะเบ็ดเฮายังเหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบอยู่ ตอนนี้เบ็ดเฮา ไปแล้ว ประมาณ สี่สิบกว่าห้าสิบบ่เกิน อ๋อ เดี๋ยวเด็กๆเพิ่นมากิน พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ เห็นปลาติดเบ็ดบ่ครับ <laughs> ติดคักอยู่ตัวนี้เฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุด
ปลาดุกว่ะ
ปลาคอ เดี๋ยวให้สุกออกขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง
เด็กพี่น้อง
<laughs>
อือฮึ น้องปลาคอใหญ่ครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ใหญ่ใหญ่กว่ากันอยู่นิดนึงพี่น้อง
ว้า โอ้โห
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้หนาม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  เออ ใส่น้ำปลาแล้วพี่น้องเลยเอาหยาบนิดหน่อย
ครับ
อืม ครับ
เอา
ทาง
กดใส่ โอ้
ทางซีเทียโล
โมยรุ่นเดียวกันบ่
เนี่ย
หรือใหญ่กว่ากันนิดเดียว นี่อ่ะ บ่อดแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อ่ะ พามาเบิ่งพามาลุ้นพี่น้อง นี่ครับ ผมใส่ผมบ่ค่อยถือยักเที่ยวแถวนี้ผมเลยบ่ค่อยมาใส่ บัดนี้มันบ่มีไผใส่คือกันพี่น้อง ผมเลยมาใส่เบิ่ง กะจะออกสไตล์เก่าอีกละ ถือก็ถือนิดเดียว แต่ก็ ยังเหลือเบ็ดอีกหลายอยู่พี่น้อง อืม เอาพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิ ไปยามเบ็ดไปยามหยังมาเรียบร้อยแล้วเฮาสิได้มา เผาปลากินปลาคอใหญ่เฮาได้สองตัวด้วยเนาะ
เด้อพี่น้องมา มาผิงไฟเด้อครับ
<laughs> ปลาคอใหญ่ได้สองตัวพี่น้อง
ผิงไฟอยู่กลางทง ครับบรรยากาศดีดีนี่
มันก็สิอึมครึมนิดนึงเด้อพี่น้อง
อืมครับ กีป่าด้วยบัด
ปลาคอใหญ่เฮาได้สองตัว มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเดี๋ยวตอนนี้ดังไฟเรียบร้อยแล้วเฮาสิเอาปลามาจี ในท้องเพิ่นห่อไอ้นี่มาให้นำเนาะ
เขาบอกคอใหญ่โตอย่างกับพ่อมา
เอาไงสุกเผา
เด้อพี่น้องปากคอใหญ่เด้อนี่ยกแห้งว่าได้ที่ตอด ตัวใหญ่ว่ะ ครับ
กินได้ได้กินคนละตัวพอดีพี่น้อง ครับหยิบข้าวเข้ามาเอาเกียร์เอาเกียร์ห้อยบ่
บ่
บ่เนาะ
จำเขามี แก้วจำอยู่
มีเกียร์อยู่พี่น้อง เนี่ยพี่น้องมื้อนี้เป็นอาจสิบ่หมาน แต่ยังไข่แน่ยังได้กินอยู่สองตัวได้สองตัวพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อมาตอนนี้ท่านอยู่เด้อ เอาปลาคอ กับแก้วบอง แซ่บ
อ่าไฟพอสุกเลย พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเฮา แต่มื้อนี้เดี๋ยวกินข้าวแล้ว เฮาก็สิพ่อใหญ่สุขเพิ่นก็สิได้เข้าบ้านไปนอนก่อนล่ะพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นต้องเฮ็ดงานแต่เช้า มื้ออื่นพ่อใหญ่สุขต้องเฮ็ดงานแต่เช้าพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวเบ็ดนี่ผมก็สิมา กู้เอา สิมายามมากู้เอายามเช้าดอกเพราะว่า เลาะเบิ่งอีกเบิ่งตอนเช้าก่อนว่าปลาเพิ่นสิขึ้นมาจั่งใดแต่ว่าฝนคือจั่งฟ้าเหลี่ยมบับๆๆอยู่ตอนนี้
อืม
มันเหลี่ยมอยู่ทางพู้น
เดี๋ยวอยู่ไกลอยู่หอดเท่าไงบ้าง
ครับ แต่ไอ้เขาเจ้าว่าพยากรณ์อากาศเขาเจ้าว่า ฝนมันสิตกอยู่เด้อพี่น้อง ฝนสิตกแต่ว่า มันบ่ค่อยเข้าสารคามเนาะในสุเนาะ
แม่นฝนสารคามบ่ค่อยดี
อืม
อยู่กึ่งกลางเลยบ่มีฝน
แม่นอยู่ดอก
ฝนมันแล่นอ้อมข้าง แต่ว่ามันตกใส่กระซานดอกครับ สารคามบ่ท่วมมือเขา
อืม
เพราะน้ำมาทางพี่
มันเป็นหม้องรองรับน้ำครับหม้องนี้
แม่น
หม้องนี้คือสารคามนี่สิเป็น
น้ำซี่มาพี่คือเขา
ที่ ที่รับน้ำเขาเจ้า
นั่นตกอยู่แถวโคราชแถวชัยภูมิมาท่วมสารคามมือเขา นี่ว่าพี่น้องเขาอยู่นี่แบบงามเลยปลาเขาพูดล่ะ พูดล่ะ ครับ เดือนที่เดือนเดือนที่สองนี่มันจะเป็นน้ำนี่ครับว่าเป็นปลาเขา
เอาละเขาเจ้าสิว่าให้ แซงแต่เขาเขาเจ้า อืม
แยงดอกก็ เลี้ยงธรรมชาติเนาะ
เนี่ยครับปีที่แล้วถ้าผู้ใดได้ติดตามคลิปตลอดสิเห็นอยู่ว่าจุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ย จุดที่ผมนั่งอยู่นี่น้ำท่วมหมดเด้อพี่น้องสิท่วมประมาณ ประมาณสองเมตรอะจากพื้นนี่ขึ้นไปอีกประมาณสองเมตรนะพี่น้องสองเมตรขึ้น
แม่นครับ มองนั่งก็นี่ท่วมหัวได้พี่น้อง
แม่นครับมันสิเป็นแพเลยน้ำเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยครับ
อัตราถ้ามันขึ้นมา มองนั่งก็นี่ท่วมหัวลิดนะครับ สามารถเลี้ยลงมาบ่ได้ได้มอง
อืม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลากินข้าวแล้วครับ ปลาเพิ่นสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับผม
แล้ว
เดี๋ยวเฮาก็มีอยู่ดอก ปลาคนละตัวพอดี
ตัวละโตกินบ่เบิดดอกพี่น้องตัวใหญ่
ปลาอยู่นี่มันอ้วนเด้อพี่น้อง
กินมันหยาบๆไปครับ
แม่งหยังดอกตอดพ่อใหญ่สุกบางนึงพี่น้อง
เอาละครับมันแดงมันห้วนเลย บอกขึ้นเนาะ
ให้ในท้องเพิ่นห่อแจ่วให้นำอยู่ ตรงไปทาเขาก็กินจั่งซี้ล่ะ
ก็รู้หรอกพี่น้องว่าแม่งยังตอดนี่แดงไปเลยเลย มันมันเหนียวใส่ครับมันเหนียวใส่ไม่ได้ตอดหรอก
เขาเหี่ยวเขาเหี่ยวเขาบ่ตอด
เหนียวก็ไม่ตอดครับ คือว่างูกัด คือว่างูตอดก็บ่แม่นนะครับงูมันตอดคนบ่เป็นได้งู
อ่ะยายสุกลุย
ครับนะ งูก็ตอดคนบ่เป็นได้พี่น้อง
มาครับพี่น้องมา เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับมากินข้าวนำกัน
โอ้ปวดพี่น้อง
ผู้ใดมักบรรยากาศจั่งซี้ก็มาเด้อพี่น้องลูกทุ่งลูกทุ่ง หรือ สิมักนอนเทิงนั่งกินเทิงทุ่งนาอั่นนำเถียงนาก็ได้ แต่ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยขึ้นเถียงนาดอก สินั่งกินจั่งซี้ง่ายๆดี
โอ้ อุ่นไฟพี่น้อง
บางหนึ่งผัดว่าหนาว
ดังไฟผิงแล้วอุ่นตะบัด ต้องเลียดหน่อยพี่น้อง ทำไมเมืองหนาว ทุกดีเด้อ ว่า
อื
โอ้มันพี่น้อง
มฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันที่สุดเหยียบยบๆเลย
ฮ้อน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 
หอนไฟหอนปลา
ฮ้อนปลา
แย่งไฟกินเลยพี่น้องเพราะว่ามัน ไม่เห็นห่วงกันไหน เอาไปนี่ปะ หลอดเดียวพอเนาะ
ยังไฟนะเขาจังเห็น มันมืด มันมืดพี่น้องบ่เห็นเรา
เดี๋ยว เอา
กลับไปพอดีตัวอาบน้ำได้เต็มที่
อาบน้ำนอน
แม่นพี่น้อง
นอนกับไปนอนดอกพี่น้องนอนข้าวเดียว
พ่อใหญ่สุกลุกแต่ดึกเด้อพี่น้องตีสี่
หกโมงเช้าสี่สี่หกโมงก็ไปทำงานแล้ว
เข้างานตั้งหกโมง จะเลิกห้าโมงนำหมู่ล่ะบ่ได้หยังดอก แล้วมันเข้าไปเฮ็ดหยัง
ใจรักเนาะ
คนฮักบริษัท
แก้วบักตังพอปลอม ผักขอไงพี่น้อง มึงใส่มันหรอ มันนี่นี่ยำยมยบเลย
อืม
มันดีว่ะ ปลาหน้าน้องมันคือปลา มันเป็นปลาไม้เห็นปะ
จักแล้ว
ปลาไม้นี่
ปลาอยู่นี่แล่นขึ้นแล่นลงอยู่เด้ แล้วตัวใหญ่ๆมันก็มีหลายอยู่เด้ก็บึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่บ่กินเบ็ดเฮาว่ะ
เนี่ยปลามันเย็นกันนะ ห่อน <laughs> อากาศดีพี่น้องอากาศดี จะห่อนให้หนาวดังไฟผิงผม เราดังผิงดอกพี่น้องดังไรยุ่ง
ได้ยุ่งแล้วพี่น้อง ทั้งยายุ่งยายุ่งก็บ่อยู่ปานใด ยุ่งนำท้องนามันหลาย
โอ้ยำสุดดีมันขมบิ้วเลย ดีปลาคอไหม
ใส่ก้อยงัว
ไม่แสบบ่เข้ากันเลย
บ่
แม่ ดีปลาคอใส่ก้อยยังบ่เข้ากัน ถ้าผู้ใดกินอะไรแล้วลายเพิ่นมาเป็นยาเลย ดีปลาคอเป็นยาเลยเพิ่นว่า อุ่นอุ่นอุ่น
เอาล่ะพี่น้อง มื้ออื่นจั่งพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งตอนเช้าๆผมสิมายามเบ็ดให้เบิ่งอาจสิมากับแม่ทองเด้อพี่น้องเพราะว่าพ่อสุขเพิ่นเข้าไปเฮ็ดงาน ก็สิบ่ได้เห็นพ่อสุขเต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใดช่วงที่เพิ่นเฮ็ดงานไปนำ เพิ่นก็สิมาแวบๆๆมากินข้าวกินน้ำนำแล้วก็ถ้ามีมาใส่เบ็ดเพิ่น ไหวเพิ่นก็มานำเพิ่นห่าเที่ยเพิ่นก็เมื่อยมาจากหม้องทำงานเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มานำ ก็สิเป็นผมกับแม่ทอง เป็นหลักให้ นอกจากวันหยุดเนาะพ่อสุขเนาะ
แม่นครับ
ครับผมมื้ออื่นพ้อกันครับผม